เมาแต่เจ้าชู้เกลียดผู้ชายหลายใจ ถ้าอยากรู้ตัวเปิดลำครัวเข้าจองกัน
ก้อยครับน้องก้อย
น้องจะเปิดใจให้เข้ามาน้องจะทาแป้งรอ
ขอเป็นแป้งน่ารักได้ไหม
อยากโดนช้อนแกงว่ะ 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 อยากน็อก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 อ่ะอยากเข้าโรงพยาบาลแบบช็อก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 ฝันว่ามีคุณหมอมาเคาะประตูก๊อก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 อยากโดนบาทัดที่หน้าอยากนอนโคม่าครับคุณหมอ เอ้า
กลับมาแต่เศร้า ไปเที่ยวเมื่อคืนกลับมามีแต่เมาต้องฟังคำเมาคำลุกคำจาลูกเอ๋ยลูกลาพญาลูกเอ๋ย มือหนึ่ง มือหนึ่งมือหนึ่งที่ทานคำที่ใช้เงินแม่แน่มือแต่ให้ใส่ ให้ใจกับเพีย มันโกทา
ไปจีบสาวกันนะครับน้ำท่อมไปจีบสาว น้ำท่อมไหมครับน้ำท่อม
มีครับ ร้านมีขายอยู่
ผู้สาว เอาฝาก เอาให้ ฝากผู้สาวฝากผู้สาว ผู้สาวครับน่ารักครับ แล้วพี่อยู่บ้านไหนนะ
อยู่บ้านกู
มันโกกชื่ออะไร
ฮะ
ชื่ออะไร แพนเค้กโอเคครับเดี๋ยวพี่โทรหา อายุกี่ปีเนี่ย คนบ้านนี่คนบ้านนี่ ถ่ายรูปถ่ายรูปเร็ว สองแผ่นอะ
ฮะ
สองแผ่น สองแผ่นเท่าไหร่
สองแผ่นไม่หนูขาย3 แผ่น20
เอา พี่ขอ4 แผ่นนะเป็นแฟนกันนะ หรือเปล่า ผมเชียร์ด้วยต่อยมวยพรุ่งนี้ถ่ายทอด ถ่ายเลยเนี่ยน่ารักกัน
วันนี้หน้าสดไม่ได้แต่งหน้า
น่ารักน่ารัก
ผู้ใหญ่ทอด
น่ารัก
ป๋าปูอย่างนี้
เป็นแฟนกันหนึ่งวันนะ
ทีมงานชุดใหญ่มาตรฐาน
น่ารักน่ารักชื่ออะไรครับ
ตลอดจนท่าน กำนันนนทองวัด
เจอดีนะนี่
โอ้ย
แฟนเขางอน
ประเสริฐใช่ไหมครับกล้องมวยกำนันประเสริฐใช่ไหมครับเดิมพันมากไหม กำนันประเสริฐเชิญพุทธานี่ก็ยัง
แฟนเขางอนแฟนเขางอน แฟนเขางอน
หลังๆไม่ได้เจ๊แต๋วแก
งอไปก่อนนะ
มีฝาก เดินไปบองเดินเอ้าโอ้โห เดินเคาะไปเรื่อยในขณะที่สายฟ้า อาศัยความยาวเข่าแหลมแหลม สายฟ้า มากักมาโต้เกาะได้ตี ตี กรรมการ ดึงออกมากระบองตุ้ยลำตัว ตัดกำลังไปก่อนแล้วครับ แต่ว่าสายฟ้าวันนี้
แซ่เตียว
หลังจากเตรียมตัวมาดีนะครับ
เล่าปี เล่าปี
แทกแม่มัด
แซ่ตอกแซ่เตียว
กระบองเสย เอา แต่ละเข่าแต่ละเม็ด แยกแยก อยู่ที่ว่าหมดไม่หมด